แต่ละคนมาเที่ยวก็แต่งตัว สวยงามทุกคนเด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่งตัวสุดยอด จัดหนักจัดเต็มเนาะ มาเขาจะก็ถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกน่าจะเป็นคนไทย งามลงมาก็ถ่ายรูปเด้อท่านผู้ชม โอ้โห นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืน ตอนกลางวันเขยภูไททำงานเด้อท่านผู้ชมกลางคืนมาทำคอนเทนต์ ฝรั่งต่างชาติลงมาเขาเจ้าก็นั่งเล่นก่อนนั่งเศร้าเมื่อยมีแห้งเนาะแล้วค่อยเดินไปขึ้นรถต่อ กับห้องพักหอพักเนาะกับคอนโด กับบ้านกับที่อยู่ ทุกคนมาเที่ยวก็จะมีความสุขมาก เจริญหูเจริญตาเด้อท่านผู้ชมเออ สบายดีครับท่านผู้ชมเขยภูไทพากินพาเที่ยวพามาชมเรือดินเนอร์ อยู่ไอคอนสยามท่าที่สี่เด้อท่านผู้ชมเนี่ย ปุกปิกากำลังเข้ามาเนี่ยลูกม้ากระโดดเนี่ย รูปเหมือนม้าแต่บ่แม่นม้าเด้อท่านผู้ชมจัก จักแม่นหยัง น่าจะเป็นปุกปิกาเนาะแต่ชื่อเรือปุกปิกา ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ละเรือกำลังมาส่งนักท่องเที่ยวเข้าท่าเรือท่าที่สี่ของไอคอนสยาม จะเปิดหลังคาครึ่งหนึ่งเด้อท่านผู้ชมเนี่ยสองชั้น เปิดหลังคาครึ่งหนึ่ง มื้อนี้ก็ท้องฟ้า เป็นครึมๆเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกเด้อท่านผู้ชม มองไปข้างหน้าก็จะเป็นทางทางน้ำไหลลงมาก็ทางแม่น้ำเจ้าพระยาไหลลงมากับมีเรือดินเนอร์สองลำล่องลงมาแต่ สะพานพระรามแปดแต่วัดอรุณเด้อท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศอยู่ในเรือ มารับชมนักท่องเที่ยวขึ้นมาแต่เรือเลยเด้อท่านผู้ชม โอ้จะมีหนุ่มๆสาวๆ แต่ละคนมาเที่ยวก็แต่งตัว สวยงามทุกคนเด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่งตัวสุดยอด จัดหนักจัดเต็มนะ สองร้อยเก้าสิบท่าน เรือปุกปิกา เจ้าก็พาลูกมาเที่ยวเนาะพาลูกมาเล่นนำ เจ้ามาเขาเจ้าก็ถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกน่าจะเป็นคนไทย คนงามลงมาก็ถ่ายรูปเด้อท่านผู้ชม โอ้โห นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืน ตอนกลางวันเขยภูไททำงานเด้อท่านผู้ชม กลางคืนมาทำคอนเทนต์ มาไอคอนสยามมาทำคอนเทนต์เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชม บรรยากาศ ยามค่ำคืนสวยๆงามๆเนาะ ฝรั่งต่างชาติลงมาเขาเจ้าก็นั่งเล่นก่อน นั่งเซาเมื่อยมีแฮงเนาะ แล้วค่อยเดินไปขึ้นรถต่อ กับห้องพักหอพักเนาะ กับคอนโด กับบ้านกับที่อยู่ ทุกคนมาเที่ยวก็จะมีความสุขมาก เจริญหูเจริญตาเด้อท่านผู้ชม เออ คือไทยเป็นตัวแทน มาทำคอนเทนต์มาถ่าย ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอยู่ที่บ้านเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าเกิดไทยทำผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ อื้อหือ นี่คือบรรยากาศสวยๆงามๆ เขยภูไทเอามาฝากท่านผู้ชมให้ได้เบิ่งได้ชมเนาะ จะสวยงามมากเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ทักทายได้ คลิปนี้เขยภูไทจะขอลาจบเพียงเท่านี้ก่อน พบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ